สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องจตุพรฟาร์มนะครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนนะผมมาดูพัฒนาการของทายาทเจ้า cy096 นะครับผมตัวนี้นะครับ อายุได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับผมเมื่อวันที่ยี่สิบนะครับยี่สิบที่ผ่านมา คลิปเราไม่ค่อยได้ลงเลยนะครับดูพัฒนาการครับ ไปแล้ว สนมากเลยครับ ดีโน่มานี่แล้ว ดูครับ ดูเราจะให้ดูนะครับมันนี้ดูพัฒนาการนะมันดูเนื้อหนังเขาครับ โอ้โห เป็นวัวที่ส่งลูกเจ้าเนื้อหนังจริงๆนะครับดูครับ เม็ดสีที่จัดจ้านนะครับ แดงนะครับแดงดีสีไม่ตก อายุได้หนึ่งเดือนแล้วยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า เราจะมาให้ดูพัฒนาการของ ทายาทของ Super X นะครับตัวนี้เลย เจอกันคลิปหน้านะครับผม